ทำไม Memory Card มันถึงได้ซับซ้อนขนาดนี้นะครับ วันนี้เรามาไขข้อสงสัยนี้กัน เอาจริงๆคำตอบมันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ มันซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีข้างในนี่แหละ Flash Memory เนี่ยคือหัวใจของการ์ดทุกใบเลย แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับ เนี่ยแหละครับ ข้อจำกัดทางเทคนิคนี่แหละ คือต้นตอของความวุ่นวายทั้งหมดเลย พอมีข้อจำกัดแบบนี้ เอส ดี card ก็เลยต้องพัฒนาตลอดเวลา โดยเน้นไปที่ สอง เรื่องหลักๆ ครับ พอไฟล์มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยต้องมีมาตรฐานใหม่ออกมารองรับความจุที่เพิ่มขึ้นนี่แหละครับ แล้วพอมาถึงเรื่องวิดีโอ ความเร็วในการเขียนก็สำคัญมาก เลยต้องมีระบบจัดระดับความเร็วขึ้นมา ง่ายๆ คือแต่ละคลาสเนี่ยเขาการันตีว่าเร็วพอสำหรับวิดีโอความละเอียดต่างๆ กันครับ แต่แค่พัฒนาไปเรื่อยๆ มันไม่พอครับ เลยต้องปฏิวัติ โดยเอาเทคโนโลยีจาก เอส เอส ดี มาใช้เลย ผลก็คือการ์ดพวกนี้ทำงานเหมือนเป็น เอส เอส ดี จิ๋วที่ถอดได้ ความเร็วเลยพุ่งแบบก้าวกระโดดเลยครับ และนี่ก็คือ สอง มาตรฐานใหม่ที่เกิดขึ้นมาครับ ซี เอฟ Express และ เอส ดี Express นั่นเอง ตัว ซี เอฟ Express เองก็มี สาม ขนาดนะครับ ยิ่งขนาดใหญ่ก็ยิ่งมีเลนข้อมูลเยอะ ก็เลยยิ่งเร็วขึ้นไปอีก ฝั่ง เอส ดี ก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาเลยเอาเทคโนโลยีเดียวกันเนี้ยมาใส่ในการ์ด เอส ดี ที่เราคุ้นเคยกัน เห็นความต่างของความเร็วไหมครับ คือมันต่างกันคนละเรื่องเลยทำให้ทำงานกับไฟล์ใหญ่ ๆ ได้สบาย ถึงจะเร็วเหมือนกัน แต่จุดสำคัญคือ เอส ดี Express ยังใช้กับอุปกรณ์รุ่นเก่าบางรุ่นได้ด้วยครับ ที่การ์ดมันมีเยอะแยะซับซ้อนไปหมดก็เพราะมันต้องวิ่งไล่ตามเทคโนโลยีและความต้องการของเรานี่แหละครับ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าฟอร์แมตไหนจะกลายเป็นมาตรฐานของอนาคต เรื่องนี้ยังต้องดูกันไปอีกยาวๆเลยครับ